ครับสวัสดี FC สุภูสุขคนนะครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านคำพระตำบลคำพระอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งเบนน้ำชัยบั้งที่สองนายกสืบเอาเองบั้งที่สามท้าวผาแดงสี่สอราชวงศ์ห้าคุณลำใหญ่หกลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเจ็ดเขยวังหินแปดนุ่มกทมอาวเถียนเก้า ก่อนฟาร์มนะครับผมบั้งที่สิบวุฒิชัยเบิกฟ้าสิบเอ็ดฮอนหุกตาโต้สิบสองบ้านสวนลิลดาเก่าๆสิบสามสอพรพิมลสิบสี่กะรอกน้อยสิบห้าสันติกระเป๋าผาคิดนะครับผมว้าวนะครับบั้งที่สิบหกพรไพลินสิบเจ็ดทองภักดีสิบแปดวังสันติสุขสิบเก้าอาทิตย์เจริญยี่สิบสอแท็กเตอร์ยี่สิบเอ็ดปุยเมฆนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกพายดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับเครื่องเสียงปีชายี่สิบงานฟรีทุกที่ยืนแล้วแต่จะร่วมทำบุญนะครับผมอ่ะเป็นงานฟรีกันไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึงครึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับมือนี้อ่า ชอบหลายนะครับผม <laughs> มัดเดาหลายนะครับให้ไปทั้งเบิดแปดบังนะครับผมมาเชียร์ซ้ำๆกันบนาสิพาดนะครับผมอ่ะมีสอราชวงศ์เคยวังหินหนุ่มกทมสอพรพิมลกะลอกน้อยท่องภักดี แล้วก็สอแท็กเตอร์แล้วก็ว่างสันติสุขนะครับผม ขอให้โชคให้มานะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ